ผมจัดมาเพิ่ม เดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปว่าผมหมดไปเท่าไหร่ ได้เถอะนะ ได้เถอะ Deluxe ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เห็นใจผมหน่อย หวังว่ามันจะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมจะได้ skin Deluxe ตัวนี้ กดเติมไม่รู้จะเติมยังไงแล้วทุกคน คือแบบแม่งไม่ออกสักที
เรามารู้จักร้านเติมเกมกันใน สาม สอง หนึ่ง
มึงใครนะประทานโทษ
Index Game Center ดุดันไม่เกรงใจใคร
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟุกอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับทุกคนเราจะมาตามล่าหา นี่เลยครับผม Infernal Powerhouse Deluxe นะครับผมทุกคนครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผม อี พี ก่อนเนี่ยคือแบบโคตรจะเกลือทุกคนคือแบบโอ้พระเจ้า ผมจะได้อยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้แล้ว อี พี นี้ผมมีงบมาอีกนิดหน่อย เพื่อไม่ให้พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปเติมเกมกับ Index Game Center กันดีกว่าครับผมมาที่BloodStrikeเช่นเคยนำ ยู ไอ ดี มาเกาะได้เลยแล้ววันนี้ครับผมผมมีงบอยู่ประมาณ สองแพ็ค สองแพ็คพอ สองแพ็ค สองแพ็คพอทุกคนแล้วมาดูกันดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมขอไปเติมเงินก่อนครับทุกคนครับสองคลิกผมขอร้องแหละได้เถอะนะได้เถอะ Deluxe ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เห็นใจผมหน่อยโอ้โห ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เห็นใจผมหน่อยเฮ้อทุกคนเชี่ยคือแบบผมกดคลิกละ สองพันห้าร้อย Deluxe มาหน่อยโอ้โหมันล็อกหลบทุกคนอันนี้ผมหมดไป หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ผมหมดไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า วันนี้ถ้าไม่ได้ผมปิดไฟนอนถ้าไม่ได้ผมปิดไฟนอนอุ้ยโอ้มีแบบกดร้อยไหมมีร้อยกดร้อยอะไรเงี้ยเออมีร้อยกดร้อยไหมโอ้โหมาฮะโอกาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อุ้ยเมื่อกี้มันผ่านหน้าไปแบบอุ้ยมันผ่านหน้ามันผ่านหน้าผมไปเลยโอ้โห หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ผมหมดไปรอบที่สองผมจัดมาเพิ่มเดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปว่าผมหมดไปเท่าไหร่กับไอสกาตัวนี้ไอสกาตัวนี้เออนั่นแหละทุกคนสกาตัวนี้ผมหมดรอบที่โอ้โหโอ้โหทุกคนเชี่ยมันไม่ออกเลยเหรอวะเฮ้ยออกหน่อยเฮ้ยมาขนาดนี้ละมาขนาดนี้แล้ว Deluxe มาหน่อยโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอ้โหร้อยหนึ่งก็ไม่ให้เหรอร้อยหนึ่งก็ไม่ให้จริงดิ โอ้ย ไปฮะ ต้องออกแล้ว มาขนาดนี้ โอ้ โอ้ย ทุกคน เอาวะ ผมขาดอีกนิดนึง ผมจะเหมาแล้ว มัน สองพันห้าร้อย ใช่ไหม มาทุกคน หวังว่ามันจะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมจะได้ <laughs> skin deluxe ตัวนี้ อย่าบอกนะ คือผมเหมาตู้ใช่ไหม คือ คือดวงมันโคตรเกลือทุกคน ดวงมันเกลือมาก โอ้โห โอ้ ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเลยนะครับผมทุกคน อะ แต่ว่านั่นแหละครับผม มาไหม สิบอัน คืออย่างน้อยประหยัด ประหยัดทองให้ผมอีกสักนิดนึงก็ยังดีใช่ไหม ประหยัดทองให้ผมอีกสักนิดนึงก็ยังดีได้ไหม โอ้โห ไปครับ มาครับ รอบนี้ได้เลยไหม ได้เลยไหม ได้ก่อนเลยไหม โอ้โห จะได้ไหมเนี่ย โอ้ย ทุกคน รอบสุดท้าย ผมกดเติมไม่รู้จะเติมยังไงแล้วทุกคน คือแบบแม่งไม่ออกสักที คืออย่างน้อยเนี่ย มันเกลือมาก อุ้ยได้ร้อยหนึ่งถือว่าโอเคครับ ปิดจ็อบครับทุกคน ปิดจ็อบครับ โอเค นั่นแหละครับผมทุกคนครับ SCAR Edited Edition SCAR โคตรแบบโคตร SCAR โคตรพ่อโคตรแม่โคตร SCAR นี่ครับผมทุกคนครับ ยินดีด้วยครับ คุณได้ SCAR Liberato ครับผม Liberator ครับ เออ นั่นแหละ Liber เฮียอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนตอนนี้คือแบบ โอ้โห มัน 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 มันเกินไปแล้วอะทุกคน คือมันเกินไปจริงๆนะ คือมัน มัน มันแบบ โอ้ ผมพูดไม่ถูก ทุกคนครับ อันนี้คืออัปเกรดแล้วนะทุกคน คือแบบอัปเกรดหมดแล้วนะครับ คืออันนี้คืออัปเกรดหมดแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรแล้วทุกคน อันนี้คือมันดีมาก แต่เนี้ยคือยังไม่อัปเกรดนะทุกคนนะ ถ้าอยากจะอัพมันก็ต้องแบบอัปเกรดนะทุกคน ผมหมดไปเนี่ยทุกคน เดี๋ยวผมรวมค่าเสียหายให้ แรกครับ ติดตั้ง สติ๊กเกอร์ก็แลกครับ แลกหมดครับตอนนี้ <coughs> แลกครับ แลกให้หมด เหมาตู้ อ๋อ มันจะมีเลขระบุด้วยนะครับผมว่า SCAR Dominator เนี่ย ตอนนี้มีคนครอบครองไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปค่าเสียหายให้ดูนะครับผมว่าทั้งหมดที่ผมเติมไปเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ สรุปแล้วนะครับผมไอ SCAR ตัวนี้นะครับผมที่ผมได้มานะทุกคนนะ มันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทโดยประมาณถ้าเติมกับ Index Game Center แต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยเติมกับทางตัวเกมเนี่ยจะอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับผมทุกคนครับไอ้สกาปืนนี้นะครับผมทุกคนก็บอกเลยว่าเซตนี้ทำเอาผมจุกเอาผมแบบ ไม่อยากจะเติมแล้วอะทุกคนเออนะทุกคนแต่ก็มาเติมรีวิวเอาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมมันจะทั้งหมดกี่บาทนะครับผมนะก็หลังจากนี้ผมก็คงจะแบบหมดตู้นะครับน้องๆเออ เออ ทุกคนครับมันได้สองร้อยครับแถมนี่ครับ นั่นแหละครับทุกคนก็เมาครับ คือ ยู เอ็ม พี มันก็น่าเล่นนะนะทุกคนนะแต่ว่านั่นแหละวันนี้หมดแล้วครับผมทุกคนก็เดี๋ยวไว้รอดูรีวิวไฮไลท์ในเกมนี่ครับผมทุกคนโอ้โหมันเท่อะ ดูดูดูการจับดิการจับมันเท่มากทุกคน การจับมันเท่มากแล้วดูการยิงโอ้โห มันคือมันมีแสงเลเซอร์อะทุกคน โอ้ มัน <laughs> โอ้โห นั่นแหละครับเหมาะกับเหมาะแล้วครับกับการเป็นสกาครับ นี่นี่นี่โอ้โห เอฟเฟกต์มันเท่มากทุกคน เอฟเฟกต์มันเท่อะ โหแล้วมีชื่อด้วยนะครับผม นั่นแหละฮะทุกคนครับก็ถ้าใครอยากได้ปืนนี้นะครับผมเติมกับ Index Game Center นะครับรับไปเลยครับโบนัสสุดคุ้มแล้วก็ประหยัดมากๆนะครับผมทุกคนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคนครับแล้ววันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ